EVEREST WILDTRAK ชุดแต่ง Victor
สวัสดีครับ ผมโฮ้ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดทีม Z นะครับ เราอยู่กันที่เดิมที่ฟอร์ดเพชรเกษม 77 นะครับ วันนี้ผมพามาชม New Model ใหม่ของตัว EVEREST WILDTRAK นะครับ ซึ่งต้องบอกตัวนี้หลาย ๆ ที่นะครับ ก็มีขึ้นโชว์ตามโชว์รูมหรือตามศูนย์ต่าง ๆ แล้ว แต่ตัวนี้ของเรามาพร้อมกับชุดแต่งอะไรครับ Victor นั่นเองนะครับ ชุดแต่ง Victor มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ จุดแรกก่อนครับ สิ่งที่บอกว่าแตกต่างจากตัวไทเทเนียมคืออะคริลิกที่มาจากฝากระโปรงด้านบนครับ ตัวนี้เราจะใส่ตัวที่เป็นคำว่า WILDTRAK มาจากโรงงานเลยนะครับ เราปรับเปลี่ยนกระจังหน้าจากเดิมที่เป็นสีเทาเขาเรียกว่าอะไรนะสี border grey นะครับ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นใส่เป็นสีดำด้านเป็นคำว่า Ford นั่นเอง detail เราปรับเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ใส่ไฟ 3 จุดที่เป็น LED ให้อีกด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างครับ สังเกตแล้วที่ต้องบอกว่ากันชนด้านล่างของตัวรุ่น EVEREST WILDTRAK ครับ จะเป็นคำว่า H ใช่ไหมครับ H ฮ่องกง แล้วก็จะเป็นสีเทาประกายดำ ตัวนี้เราใส่ตัวสเกิร์ตหรือต้องบอกว่ามันเป็นกันชนแบบครอบอะครับของตัว Victor นะครับ ครอบเข้าไปครับ ตัวนี้เราจะบอกว่าเป็นแบบใส่น็อตแล้วก็เราไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับ เป็นยางใส่ยางกันกระแทกนั่นเอง ตัวนี้ด้านล่างครับ จุดของตัวเซนเซอร์เราก็ยังคงเว้านะครับคอนเซ็ปต์เว้าให้แล้วเราก็สักต้องบอกว่าเราทำสีที่เป็นสีส้มนะครับ ส้มส้มเหลืองตัดกระดำด้านของตัว Victor นะครับ เข้าไปนะฮะทำให้ดูหรูหราแล้วก็เท่นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าคอนเซปต์เนี้ยของตัว Victor ตัวเนี้ยต้องบอกหลาย ๆ ที่แต่งกันน้อยนะครับ แล้วก็หนึ่งคือเท่ไม่เหมือนใครเอง ต้องที่เพชรเกษม77 นะฮะ ถัดมาด้านข้างครับ ปกติรุ่นนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่า ซุ้มล้อไม่มีนะ ชุด Victor ชุดนี้ไม่มีซุ้มล้อแต่เราดัดแปลงใส่เพิ่มเป็นขนาด 3 นิ้วแบบเรียบนะครับ จะบอกว่าออกแบบดีไซน์มาได้ดีมากเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะคอนเซ็ปต์ยางมันก็คือมันจะเป็นขนาดลบ24เห็นไหมฮะ ข้อดีของมันคือกบกับตัวซุ้มล้อพอดีนั่นเอง แล้วดูสวย คอนเซ็ปต์ของตัวยางนะครับ ต้องบอกว่านิ่มมาก เพราะตัวนี้มันเป็นยาง RT ของโตโยนะครับ เป็น all terrain ที่สามารถวิ่งได้ทางออฟโรดและก็ on-road นั่นเองนะครับ ขนาดแม็กเป็นขอบ 20 นะครับ แต่จะบอกว่าหน้ากว้างมันจะเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ แต่ขนาดยางเป็น 275 55 R 20 นั่นเอง มันเลย match กันและทำให้ตัวล้อพอดีกับตัวซุ้มล้อนั่นเองครับ ต้องบอกว่า เราใส่ล้อไปเท่แล้วใส่ชุด Victor เท่แล้วเรายังไม่พอนะฮะ เรายัง wrap หลังคา ปกติแล้วหลายๆรุ่นคือ wrap หลังคาเป็นดำด้านนะครับตัวนี้สีส้ม wrap หลังคาเป็นดำเงาเห็นไหมฮะ เป็นไงครับดูดุขึ้นเลยทันทีดูแบบสายลุยทันทีเพราะแน่นอนตัว EVEREST WILDTRAK เราออกแบบมาเพื่อสายลุยครับไม่ได้เป็นสาย SUV แบบครอบครัวนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียมันก็จะเป็นรอยหน่อย <laughs> นะครับเป็นรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้หน่อยแต่ก็ถามว่ามันก็เท่แหละทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียของตัวมัน เราได้ข้อดีแน่นอนข้อเสียก็ต้องตามมานะฮะ ถัดมาครับด้านหลัง สิ่งที่เพิ่มเติมมาจากตัว เขาเรียกว่าอะไรนะกันชนตัวนี้ก็เราจะใส่สเกิร์ตชุดสเกิร์ตหรือชุดกันชนหลังตัวนี้ก็จะติดตาโลโก้เป็นตัวอะไรครับเนี่ยฮะ Victor เลยพร้อมกับท่อหลอกที่เป็น4ท่อต้องบอกท่อหลอกนะ ใช้งานไม่ได้นะครับแต่มันก็ได้ความเท่แหละนะครับพร้อมกับออกแบบมาให้ดีไซน์ เข้ากับตัวไฟท้าย LED ของตัว EVEREST นั่นเองนะครับ เนี่ยครับที่ผมชอบมากที่สุดคือ ภายในครับจะแตกต่างกับโฉมก่อนหน้านี้คือพับราบ ให้มิติที่กว้างกว่าเดิมนะครับเพราะว่าซุ้มล้อตัวเก่าครับจะดูออกนูนมาเห็นไหมฮะออกนูนมาแต่ตัวนี้จะออกคอนเซ็ปต์เรียบแล้วก็อะไรครับ มีพื้นที่อเนกประสงค์มากขึ้นนั่นเองแล้วก็สิ่งที่จะบอกว่าเพิ่มความปลอดภัยจะสังเกตง่ายๆครับข้อแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้นั่นคือตัวกันหนีบจะใหญ่ขึ้นนะครับมันมีข้อดีคืออะไรครับสมมุติถ้าเวลาเรา เผลอ นะครับปิด แล้วถ้าเราโดนหนีบขึ้นมาล่ะครับปกติแล้วถ้าเป็นรถญี่ปุ่นคือจะหนีบเลยถูกต้องไหมครับแต่ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างกันหนีบครับกันอะไรครับเด็กไปเผลอจับหรืออะไรเงี้ยฮะเนี่ยจะมีปุ่มอยู่ พร้อมกับเวลาเราปิดเผลอปิดก็มีเซ็นเซอร์กดอยู่เหมือนกันครับ เห็นไหมมันจะมีเสียงเตือนนะครับเนี่ยครับคือข้อดีที่ผมชอบมากเลย นะฮะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เท่มากเลยครับเพราะว่าอะไรครับ1คอนโซลของตัวรุ่นนี้จะเป็นด้ายเดินด้ายตะเข็บสีส้มนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากจะเห็นนะครับภายในเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับผม เนี่ยครับผมพามาชมด้านในครับเบาะจะแตกต่างจากตัวไทเทเนียมนั่นก็คือจะตีตาเลยครับเป็นตัวคำว่า WILDTRAK นั่นเองและเดินด้ายตะเข็บเป็นสี ส้มนะครับบ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นรุ่น WILDTRAK นะครับ แม้กระทั่งคอนโซลก็จะเป็น เนี่ยฮะคำว่า EVEREST และเดินด้ายตะเข็บเป็น สีส้มนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญ เหมือนกันครับตัวท็อปทุกตัวก็จะเป็นตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับเนี่ยครับ ข้อดีคือ ใช้งานง่ายมีระบบ safety ข้อเสียคือจับนานไม่ได้ไฟจะดูดนะฮะ นี่คือข้อเสียนะครับพูดเล่นนะครับเดี๋ยว โอเค นะครับ ส่วนสเปคต่างๆการใช้งานในตัวรถนะครับผมจะบอกว่าถ้าท่านใดสงสัยระบบการใช้งานการเซตค่าของตัวรถเราสามารถโทรสอบถามที่เบอร์โฮได้เลยครับที่เบอร์ 0832243065 หรือถ้าผมไม่รับสายครับสามารถแอด ID Line ที่ @ปากาโฮฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับพอดีจะบอกว่าผมมีหลายไลน์เลย หลายช่องแต่เราก็ ทำมาเป็นช่องกลางคือช่อง Ford Team Z นั่นเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะวันนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับออกรถฟอร์ดต้องออกกับผู้การโฮ้เท่านั้นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ